สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมใน Viewfinder EP 2 นะครับผม ตอนนี้เรากลับมาในโลกนี้อีกครั้ง นึกว่าจะอ้วกแล้ว ตอนแรกภาพมันตัดเหลี่ยมกลายเป็นแบบเหมือนเราอยู่ในห้องที่มันนิ่งๆรอบตัว interact ได้ด้วยเหรอ
Close your eyes.
หลับตา ลง
I don't know if this payback for making you.
ไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างนั้นนะ แบบนั้น น่ะอาจจะแก้แค้นฉันก็ได้
Raya, have you ever known me to...
นะ ไม่เอาน่าฮิรายาฉันจะทำแบบนั้นทำไม
Okay, <laughs> see.
ก็ได้ มีภาพอยู่ตรงนี้ด้วยผู้ชม มันเป็นเหมือน โอ้ยอันนี้เป็นภาพวาดนะ มันใช้ได้เหรอ ไม่ใช่ภาพถ่ายนะเนี่ย อ่ะ ลองซะหน่อย ปึ๊บ โอเค โหเป็นภาพวาดแบบวาดวาดเลยอะเอ้ยแต่วาดสวยใช่ไหมแล้วตรงนี้กลายเป็นว่าลงรายละเอียดได้ดีด้วย
Oh, <laughs> it's marvelous.
โอ้ ช่างสวยงามเหลือเกิน
Ang ganda.
See?
เห็นไหมล่ะ
I told you.
ผมบอกแล้ว ผมไม่ได้มาแก้แค้นอะไรทั้งสิ้น จะเซอร์ไพรส์เฉยๆ โอ้โห เป็นภาพวาดที่สวยมาก ภาพวาด3มิติ
How long did this take you?
โห สีพวก นี้ ใช้เวลานานวาดไหมเนี่ยเอ้ยใช้เวลาวาดนานไหมเนี่ย
Now that would be telling. Art.
โอ้ ภาพวาดจัดๆอะ แล้วดันออกมาดีด้วย ตรงนี้แล้วกัน โอ้ วาดได้ยันข้างหลังนี่เลยอะ
Ayun.
โอ้ เจอแล้วฮะ
Now this.
น่าสนุกจังเลย ไม่ใช่สไตล์เธอเลยนะผมแค่ลองอะไรใหม่ๆเนี่ย
You could say I was...
อันนี้เป็นบ้านครับ ประตูเปิดได้เหรอ เปิดได้ ใครจะคิด โอ้โห วาดละเอียดอย่างข้างในอะ คราวนี้เป็นดันเจียนผู้ชม โอ้ โอ้ย ภาพโคตรพิกเซลเลย โอเค แต่ยังสวยอยู่ครับ มองไกลๆยังดูดีอยู่ พยายามทำตาเบลอๆมองผู้ชม ช่วยได้เชื่อผม อันนี้คือจิตใจของเธอนี่ช่างไร้
Few things make me happier than when you say that here.
ขอบเขต นี่มัน สนุกนะเนี่ย ดีใจที่ผมทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะ ผมว่าเราต้องเอานี่ไง ไอ้นี่น่าจะเป็นคันโยก เชิญอัศวินเดินเข้าปราสาท เอ้ย ที่วาร์ป ปึ๊บ แต่มันล็อกนี่ ใช่ปะอ๋อ ไม่ มัน unlock ไป พาเราไปไหนเอ่ย โอ้ เอากลับมาบ้านผู้ชม เลเวลนี้ unlock แล้ว แต่ผมเห็น เดี๋ยวนะ อ๋อ มีอันนี้ด้วยเหรออ๋อมี2อัน อันนี้คือเลเวลต่อไป อันนี้ก็ด้วยอ่ะ เอ๊ะ แล้วมันต่างกันยังไง อ๋อ อันนี้ optional challenge ครับผู้ชม เราไปอันนี้กันแล้วกัน ฟึบ ยังไงสิ เหมือนอยู่ที่เดิมนะ แต่เปลี่ยนเป็นตอนเย็นนะครับ พระอาทิตย์เริ่ม มันก็ยังอยู่บนฟ้านี่หว่า ทำไมมันดูมันเย็นจัง cozy โอเค ห้อง โอ๊ะ แล้วไปไง อ๋อ โอเคครับ มันเล่นเราแหละ มันเล่นเรา เราโดนเล่นแล้วผู้ชม ใครจะนึกว่ามันต้องหมุน ชึบ โอเค แล้วทำไมมันเอียงเงี้ย ตรงนู้นก็มีครับ โอเค เป็นเขาวงกตนะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรงั้นย้อนกลับ โอเค งั้นเราเอาอันนี้ ปึ๊บ <coughs> สิ่งนี้คือ ไหนดูสิ เอ๊ะ อันเดิมนี่ เราจะเอาภาพเดิมมาทำไมวะ กลายเป็นเอาภาพเดิมรัวๆเลย ฟืบฟืบฟืบ แต่อันนี้ก็เป็นเขาวงกตนี่ มันไม่มีอะไรนะ เราเช็คแล้วอะเขาวงกตมันไม่มีอะไรอะ หรือเราพลาดอะไรไปวะ เดี๋ยวผมขอดูรอบๆดีๆกัน มีเป็ดครับ แค่นี้เหรอ เราได้เป็ดแล้วก็แค่นี้เหรอ ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า หรือมันจะให้เราไปไหนหรือเปล่า มันเป็นวงกตไม่จำกัดอย่างนี้ ไม่เกต อ๋อ ฟรึบ นี่ไม่เอก็ไม่รู้นะเนี่ย ให้ตายเหอะ เฮ้ย โอเค เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไป กลับมาแล้ว ฉันเล่นเรียบร้อย quest ต่อไปอยู่ตรงนี้ ปึ้ง เอ้ย กดผิด อันนี้ต้องใช้2แบตครับ ตรงนี้มี ภาพอยู่ ภาพของแบตเตอรี่1อัน ปึ้ง ขอครับ อ๋อ แล้วก็ อันนี้เหมือนเป็นเครื่องซีล็อก ผู้ชม นี่ เราเอามาซีล็อกก่อน แล้ว ภาพนี้
Is that? <laughs> Oh, it must be. A photocopier.
ซีล็อกครับ สุดยอดครับ ชอบความนี้จัง ความสร้างสรรค์เกม เท่านี้ก็สามารถไปได้แล้ว แต่เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้เป็น โอ้ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ดอกไม้ นี่ครับ <laughs> เป๊ะ โอ้ย มันไม่เป๊ะเท่าไหร่เว้ย โอ้ ค่อนข้างเป๊ะครับ ต่อไปก็ อันนี้น่าจะเป็นกล่องพวกนี้ โอเค ประมาณนี้ เป๊ะครับ แล้วเนี่ย ไอเสาไฟเหรอ เสาไหนอะ เสานี้เหรอ นี่ป่ะ เป๊ะ โอ้ย เอา achievement เด้งเลย <laughs> สวยจัด ไปต่อดีกว่า เราซนกันเยอะแล้ว สิ่งนี้คือ เฮ้ย ผมมาคิดอีกที ทำไมฉันเขียนอะไรแบบนี้ลงไปนะ เขียนอะไรครับ ปี๊บปิ๊บ อันนี้คือ อ๋อ มันคือ นี่ครับ มันคือกระถางนี้ แต่เติมความสร้างสรรค์ลงไปเยอะเลย เครื่องซีล็อกอยู่นี่ โอเค เราจะได้ใช้เครื่องซีล็อกครับ แต่ว่า ก่อนหน้านั้นน่ะ นี่ โอ้ มันเหมือนมันมีอะไรอยู่เลยครับผู้ชม แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ถ้างั้นซีล็อกก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวผมซีล็อกก่อน ปึ๊บ อันนี้มา ยืมเป็นพื้น ชึบ ปึ๊บแล้วก็เอาเนี้ย อ๋อมันเป็นเครื่อง teleport ผู้ชมดีนะเอามาซีล็อกก่อน อันนี้คือ น้ำน่ะไม่จำเป็นต้องมีกลิ่นหรอกนะ ฉันหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลยในขณะที่กำลังมองฮิระยะดูแลพืชพันธุ์ของเธอมันเป็นความยึดติดในคุณภาพแบบผิดๆที่อยากให้สถานที่นี้เป็นที่ที่เราตื่นขึ้นมาแล้วมีสิ่งเหล่านี้ห้อมล้อมเราไว้ก็คือพวกพืชพันธุ์นะครับในบรรยากาศที่พวกเราสร้างสรรค์สิ่งสวยงามและแต่งเติมไว้แต่มันไม่ได้กระตุ้นประสาทสัมผัสของเราทั้งหมดพอพูดแล้วก็คิดขึ้นได้โค้ดพวกนี้ที่เราสร้างขึ้นในทางเทคนิคแล้วก็ด้วยดีไซน์ใหม่ๆเหล่านี้แล้วไม่ได้ทำให้พวกเราสนุกขึ้นไม่ได้ทำให้เราตื่นเต้นมากขนาดนั้นแต่ความแปลกใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นเหล่านี้มันทำให้เราสามารถลืมกลิ่นของดอกไม้จริงๆได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองซึ่งฉันก็ไม่ได้อยากจะลืมมัน ตัวทดลองหมายเลข4ก็คือเหมือนเป็น ข้อความที่เขียนถึงไม่แน่ใจว่าเป็นคนทดลองเป็นนักวิทย์หรือว่าเป็น จิตรกรกันแน่นะครับเหมือนเป็นทั้งคู่เลย เหมือนสร้างสรรค์พวกเนี้ยสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ โอ้ยแมว สร้างสรรค์โลกพวกเนี้ยที่มีดอกไม้พวกเนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะให้นึกถึงดอกไม้จริงๆที่เคยมีเพราะว่าโลกจริงมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วจากที่เราลองกลับไปโลกเดิมของเราทำให้เรารู้ว่าโลกแบบเนี้ยโลกที่เต็มไปด้วยธรรมชาติแบบเนี้ยมันไม่มีอยู่อีกแล้วครับ
I wonder what else is in. No, what's that?
โอ้ยอะไรวะหน้า มันเหมือนเป็นรางรถไฟที่ต่อมาจากมิติพิศวงครับแสดงว่าอันนี้คือด่านต่อไปครับ
I must admit, I'm surprised you made it this far.
โอ้ยแมวพูดได้แมวตัวนั้นนี่
It's this place,
ไม่ได้มีใครมาที่นี่ สักพักแล้ว
and it's good to have you.
แล้วก็ดีใจที่คุณ
Shall we continue onward?
มา เราจะ ไปกันเลยดีไหมครับ
The train will take us to Hiraya, a place where science and art meet.
เราจะพาคุณไปสู่สถานีฮิระยะ เป็นสถานที่ที่เราไปพบกับนักวิทยาศาสตร์และก็จิตรกรของพวกเราไปสิไปเลย เอ๊ะอ๋อต้องเลื่อนเอง โอเคครับไป แสดงว่า เรากลับมาได้
Aran is a brilliant designer. The artistic elements you see are all thanks to his handiwork.
อารอน เป็นดีไซเนอร์ ที่เก่งนะครับ ทุกสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมาเนี่ย ช่างสวยงามต้อง
Though his colleagues were just as
ขอบคุณเธอเลย สิ่งที่พวกเธอ สร้าง
or so they said.
มันเปลี่ยนโลกใบนี้ทั้งใบเลย
Often.
หรืออย่างน้อยพวกนั้นก็พยายามจะหลอกให้ตัวเองเชื่อว่าเป็นแบบนั้นเปลี่ยนสิ ดูสวยจะตาย
I'm Kate, by the way.
ผมชื่อเคสนะ
An artificial recness place.
เป็นสิ่งที่ เป็นบันทึกที่มนุษย์
I'll be here to assist you in any way that I can.
สร้างขึ้น ผมจะคอยสนับสนุน
And I look forward to seeing what wonders you
คุณเท่าที่ผมจะทำได้ มาดูกันว่าคุณจะได้เจออะไรน่าสนใจตระการตาอีกหรือเปล่า ได้สิเจ้าหนู Let's go ไปด้วยกัน
Glad to find out that's how they got around.
ดีใจที่เจอที่แบบนี้แฮะ
Whoa, is that a tree?
ว้าว นี่ต้นไม้เหรอ ใช่ครับ ก็คงเป็นต้นไม้แหละ ช่างสวยงามเหลือเกิน
I've never really seen a tree up close before.
ไม่เคยเห็นต้นไม้ใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
Imagine seeing something like this every day
ตอนนั้น ฉันได้ แต่คิดว่ามันจะมีแบบนี้
would be pretty amazing.
ขึ้นมาตอนที่ฉันตื่น จะได้เจอแบบนี้ทุกวันในตอนเช้า ฟังดูดีนะ ถ้าเกิดว่าโลกเรามันเป็นแบบนั้นอะไอ้นี่อะโลกแบบนี้ฟังดูดีไปเลยอะนี่คงเป็น ด่านต่อไปสินะ
Maybe we'll find out more about the work.
เดี๋ยวค่อยไปต่อ ขอเช็คก่อนว่าเรามีประตูมิติกี่อัน มี challenge หน้าเปล่า อันนี้ล็อกอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูเลย ดูว่าไม่เข้าใจ โอ้เป็นห้องครัวมี kitchen ด้วยครับ โอ้โห น่ากินมากมื้ออาหาร ตรงนี้มีล็อกอยู่อีกอันนึงครับ ตรงนี้ก็มี3เครื่องนะโดยประมาณนับผิดป่ะวะแต่แถวนี้แหละ 3-4 เครื่อง แล้วก็ไปได้เครื่องเดียวครับ ไม่มี challenge นะ หรือไม่ก็ challenge รอปลด